สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในงานสุด Exclusive กับเกมสุดเฟี้ยว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Tree of Savior Neverland X กับนนทนนท์ครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยให้เปิดได้เล่นกันไปแล้วเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมานี้ และตอนนี้เราก็อยู่ในงานปาร์ตี้ที่เขามีแบบความ Exclusive กับนนทนนท์มากๆ บอกเลยว่าใครที่พลาดเนี่ย เสียดายสุดๆแน่นอน แล้วก็ใครที่ไม่รู้จัก Tree of Savior Neverland ตอนนี้บอกเลยว่าเอามากๆงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจในงานอีเวนต์นี้บ้างนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในงานกันอย่าลืมดาวน์โหลด Tree of Savior Neverland กันมีทั้ง Google Play แล้วก็ Apple Store ก็เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย ดาวน์โหลดมาเล่นกันแล้วเจอผมในเกมได้เลยนะครับผม โอเค แล้วถ้าเกิดใครดาวน์โหลดกันเสร็จแล้ว ไปดูในงานกันเลยครับผม และนี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศของฝูงชนแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคน โอ้โห เยอะมากๆเลยแต่ละคนเนี่ยแทบจะใช้คำว่ามารอพี่นนท์ตั้งแต่งานเนี่ยยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำโอ้สุดยอดมากๆเลยครับ ซึ่งตอนนี้ภาพที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็จะเป็นภาพ A โซนนะครับก็จะเป็นโซนที่พี่นนท์นะฮะเขาจะมาแสดงมินิคอนเสิร์ตแล้วก็จะมาเล่นมินิเกมกับแฟนคลับได้ทั้งไปอยู่ใกล้ชิดกับพี่นนท์ด้วยบางคนเนี่ยถึงขั้นขอกอดพี่นนท์แกก็ให้กอดเลยนะน่ารักสุดๆโอ้โห เห็นแล้วอิจฉานี่เอามาโชว์กันให้เห็นเลยว่าพี่นนท์แกน่ารักแค่ไหนนะไม่ว่าจะเป็นท่าโพสปีกอ๋อมีออร่าและไม่ใช่แค่ท่าโพสปีกนะนี่เขายังมีกิจกรรมแบบตอบคำถามแจกแมวทองคำในงานอีกด้วยบอกเลยนะทองแท้ไม่ใช่ทองเก๊และสุดท้ายกิจกรรมที่พี่นนท์เขามาเล่นกับแฟนคลับนะก็คือกิจกรรมที่พี่นนท์เขาจะมาเต้นออกสเต็ปเพื่อค้นหาคนที่ใจกล้าและมาเต้นบนเวทีครับซึ่งบอกเลยว่าสำหรับคนที่ขึ้นไปบนเวทีนะก็คือคนที่พี่นนท์เนี่ยเลือกจากบริเวณรอบๆงานนะแล้วก็คนที่ลงทะเบียนมาในงานนี้ก็เอาไปเต้นแข่งกันเนาะแล้วก็จะมีของรางวัลแจกด้วยซึ่งของรางวัลก็คือโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นพี่นนท์ครับและถ้าเกิดเผื่อใครบอกว่าเฮ้ยนอกจากพี่นนท์ธนนท์แล้วยังมีแบบใครดังๆมาอีกไหมนี่บอกเลยอินฟลูเอนเซอร์ก็มาเยอะไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นทั้งจุงโกะพี่เกมและก็บิลบิลส์ครับสวัสดีครับพี่จุงโกะ
สวัสดีครับ
อ้าวโหตอนนี้อยู่ในงาน Tree of Savior Neverland X นนทนนท์
ใช่ครับผม ครับผม
เป็นไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วย มีแบบงานแสดงอะไรต่างๆ เล่นเกมโชว์ด้วยอ่า
แต่งานเขาก็จัดใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าใครไม่มาในวันนี้พลาดมาก
พลาดแน่นอน แล้วมีของรางวัลด้วยนะ
สวัสดีครับพี่เกม
สวัสดีครับ
โอ้โหตอนนี้อยู่ในงานเป็นไงบ้างงานนี้
งานวันนี้น่ารักครับ น่ารักมากเลยครับหมายถึงงานเหรอ
อุ้ย
อา <chuckles> หมายถึงสาวๆนี่เลยครับ
อ๋อโหมาโฟกัสสาวเลยนะเนี่ย
พี่พี่คิดเหมือนกันไหมล่ะ
อืมก็ดี
อืม
โอ้แต่สาวๆถามว่าเขามารออะไรกันก็ต้อง
เขามารอพี่นนท์ใช่มารอพี่นนท์ธนนท์ครับ
พี่นนท์ นี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Tree of Savior Neverland เลยเกมก็ดีนะ
ใช่ครับ อืม เกมก็ดีใช่ครับ
ใช
ผม่เล่นอยู่ทุกวันเลยตอนนี้
ว้าว
ใช่ผมเป็นแบบตัวยงเลยตอนนี้เล่นทุกวันเลยครับ
ไม่ธรรมดา บิวบิวสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่เอฟสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างงานวันนี้ R Tree of Savior Neverland X นนทนนท์
เอาจริงๆนะตื่นเต้นมากเนื่องจากว่าแบบ
เฮ้ย
Tree of Savior เขาให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากเลยเว้ยพี่คือจัดที่ไทย
เหรอ
คือตัวผมเองอะผมไป Tree of Savior Neverland ที่โตเกียวเกมโชว์มาแล้วใช่แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบเขามา
อ๋อ
take care คนไทย แล้วก็จัดงานพิเศษเฉพาะคนไทยมากเลยพี่
วันนี้งานสนุกแน่เลย
ใช่หนกแน่พี่
เดี๋ยวเจอกันในงานเลยนะพี่ขอบคุณมากนะคร
ได้ก็ขอบคุณเหมือนกันัครับพี่นะ
บ ครับผมโอ้โห
ครับ
บอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆเลยนะครับสำหรับงานนี้อ่ะเผื่อใครรู้สึกว่าเอ้ยงานนี้มีแต่แบบพบปะคนดังหรอมีอย่างอื่นบ้างไหม นี่เลยครับ มีแน่นอนนะสำหรับโซน B นะครับผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งโซนที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนกิจกรรมที่ให้แบบได้ร่วมเล่นร่วมสนุกกัน แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตู้กาชาปอง โอ้โห นี่ก็จะมีของรางวัลตั้งแต่แบบโค้ดไอเทมในเกมนะยันไปถึงเข็มกลัดหมอนแล้วก็ของชิ้นใหญ่สุดที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลยก็คือกระเป๋าแมว <laughs> และเท่านั้นยังไม่พอตรงโซน B นี้นะฮะก็จะมีจุด test เกมด้วยก็บอกเลยว่าใครที่แบบไม่เคยเล่นเกมนี้เห็นแล้วแบบภาพมันน่ารักมันน่าจับมันน่าต้องมันน่าโดนก็ลองมา test ได้เลยนะครับผม และในงานนี้เนี่ยก็ยังมีแบบผนังจัดแสดงงาน screen wall นะครับผมที่เราเนี่ยสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้เลยนะบอกเลยว่าโอ้ยดีโพดโพดภาพโคตรสวย จุด screen wall ที่ผมชอบมากที่สุดในจุดนี้นะคือปีกเว้ยนี่ผมได้สวมบทบาทเป็นนนทนนท์เลยนะแล้วผมเนี่ยก็ได้ไปถ่ายมาแล้วนี่ก็คือภาพผมบอกเลยว่าเวลาผมมีปีกเนี่ยผมสามารถสู้พี่นนทนนท์ได้แน่นอนไงล่ะเหมือนไหม <laughs> ไอ้ลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างจุดเช็คอินสำคัญในจุด B โซนนี้นะครับนั่นก็คือบอลลูนขนฟูตัวนี้นั่นเอง ล่าสุดก่อนที่จะมาตั้งโชว์ในไทยนะก็คือเพิ่งไปโชว์ในงานเกมโตเกียวเกมโชว์ที่ญี่ปุ่นมาเขาบอกว่าแบบน่ารักมากๆเลยแล้วตรงจุดนี้เนี่ยก็คือสามารถร่วมเล่นกับเจ้าน้องบอลลูนขนฟูนี้ได้ด้วยการแปะ Post-it นะแล้วก็เขียนให้กำลังใจพี่นนทนนท์หรือว่าจะเขียนแบบพูดถึงเกมเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่ารักมากๆแล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาเขียนมาแปะเยอะมากเพราะเจ้าบอลลูนมันน่ารักจริงๆแล้วก็สุดท้ายนี้ไฮไลท์ของงานไม่พลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือการแสดงของพี่นนทนนท์ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาภาพโดยรวมมาให้ดูแล้วกันว่าพี่นนท์เขาแบบน่ารักแค่ไหนนะครับผมไปไปดูกันเลย โอเคตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับนี่ ปาร์ตี้สุด Exclusive นะครับผม ToSNeverland X กับนนท์ธนนท์นะครับ บอกเลยว่าสนุกมาก แล้วก็พี่นนท์ร้องเพลงเพราะมากนะครับ แล้วก็กิจกรรมในงานเนี่ยก็สนุกมากๆเลยนะครับ ก็อยากจะฝาก ToSNeverland นะครับผมไว้ในใจกับทุกคนจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ มีทั้ง Apple Store แล้วก็ Google Play นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็มาสนุกกัน แล้วก็จะได้แบบมาหาเพื่อนเล่นกันหาสังคมกันสนุกสนุกๆนะครับ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะ เอาเป็นว่าในวันนี้ผม F Pongpitak แล้วก็ ToSNeverland นะครับผมก็ต้องขอลาไปถึงเท่านี้ อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันแล้วเจอกันในเกมนะครับ ไปละบ๊ายบาย